ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ก่อนปิดเบรกสำคัญนี้ ผม เอ เอฟ ซี ชมนะครับพระเครื่องในรายการสำคัญอีกหนึ่งรายการของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นคือผงทรงยินดีในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นผงสีขาวนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับทรงยินดีหรือทรงโบกพระหัตถ์นะครับ และก็มีนะครับ องค์พระยาครุฑประทับอยู่ด้านล่างนะครับ ฉลองพระองค์คลุยมหาจักรีนะครับครึ่งพระองค์นะครับเนื้อสัตว์เป็นพิมพ์ทรงหยดน้ำสวยมากๆสีขาวนะครับพลิกไปชมด้านหลังประทับหมายเลขเก้าชัดเจนมากๆเป็นผงที่สวยมากๆและได้รับความนิยมมากเพราะว่า นะครับเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่ เก้า หรือวัตถุมงคลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทุกรายการนะครับปัจจุบันนี้เริ่มได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นและเริ่มหายาก เริ่มมีผู้สะสมเช่าบูชากันมากยิ่งขึ้นทุกวันนะครับ ตามที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลและรีวิวนะครับอยู่นี้ก็มีผู้นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ช่วย Take Subscribe Take View และ Take Review รวมทั้งกดแชร์ขยายงานพระเครื่องและเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลสำคัญขององค์เกจิองค์บุรพาจารย์นะครับและในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงพระองค์อื่นรวมถึงเหรียญต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณครับ